เวลาปวดกรามนะคะ ตกลงว่าเราควรจะต้องประคบเย็นหรือประคบร้อนกันแน่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการอักเสบในช่วงแรกนะคะ ก็คือมีอาการปวดบวม แดง ร้อนนะคะ หมอแนะนำ 72 ชั่วโมงแรกหรือ 3 วันแรกให้ประคบเย็นค่ะ การประคบเย็นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้น้ำแข็งนะคะ ประคบบริเวณที่มีการอักเสบหรือการปวดได้เลย การประคบเย็นจะช่วยลดอาการปวดและลดอักเสบ เนื่องจากว่าความเย็นนะคะ จะไปทำให้เส้นเลือดบริเวณนั้นหดตัว เพราะฉะนั้นสารอักเสบทั้งหลายก็จะออกมาบริเวณที่อักเสบได้น้อยลง จะช่วยได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าหลังจาก 3 วันหรือ 72 ชั่วโมงแล้วนะคะ ยังมีอาการปวดอยู่ให้เปลี่ยนเป็นประคบอุ่นหรือประคบร้อนค่ะ การประคบอุ่นหรือประคบร้อนนะคะ ประคบครั้งละ 15-20 นาที เพื่อให้ซึมเข้าไปลึกถึงกล้ามเนื้อหรือว่าข้อต่อขากรรไกรนะคะ ถ้าประคบแป๊บเดียวไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ การประคบอุ่นหรือประคบร้อนทำได้วันหนึ่ง 2-3 ครั้งเหมือนกันนะคะ มันจะช่วยได้โดยการที่ไปทำให้หลอดเลือดบริเวณนั้นขยายตัว และสารอักเสบที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็จะไหลเข้าไปสู่หลอดเลือดที่ขยายตัวทำให้ผ่อนคลายแล้วก็ลดอาการปวดบวมได้ค่ะ